เครื่องบินตอร์ปิโด ปืนใหญ่นะเต็มไปหมดนะครับ ไปทำอะไรได้ยากนะ ต้องเคลียร์สินค้าอยู่ตลอดเวลานะครับผมไกด์ที่ชื่อว่าคลังสินค้าอุปกรณ์ชิ้นไหนควรเก็บไว้บ้างนั่นเองนะครับผม Tier 0 1 2 3นะครับเราก็กด disassemble นะครับผม เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ AzurLane Guide by OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม วู้ฮู้นะ บอกเลยนะครับว่าในคลิปนี้เปิดไกด์มาแบบความโชคดี มีคอมมิชชั่นมา ให้เราแบบว่าได้เพชรทุกคนเพชรที่เราต้องเติมนะครับผม หรือไม่ก็นานๆแจกทีอังเปาอะไรประมาณนั้นนะ จัดไปก็มารอลุ้นกันหลังไมค์นู่นแหละฮะว่าจะได้หรือไม่ได้ ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้เท่าไหร่นะครับผมทุกคน เอาละมาเข้าสู่ไกด์ในคลิปนี้กันนะครับผมในเกมเนี่ย Depot ของเราหรือว่าคลังสินค้านะครับเพื่อนๆก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆนะหนังส้มหนังสือผ้าแพรตะกรมตะเกียงวิเศษว่ากันไปนะเต็มไปหมดเลย เครื่องบินตอร์ปิโด ปืนใหญ่นะเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มือใหม่หลายคนเนี่ยต้องประสบปัญหานะครับแบบว่าชิ้นไหนเนี่ยควรเก็บไว้ชิ้นไหนไม่ควรเก็บไว้นะเราจะแยกได้อย่างไรนะครับผมซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับผม OkamiJ ผู้นี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆไกด์ที่ชื่อว่าคลังสินค้าอุปกรณ์ชิ้นไหนควรเก็บไว้บ้างนั่นเองนะครับผม ฟังดูแบบมีความหวังนะเพื่อนๆมือใหม่นะมีความหวังเลยบอกเลยนะครับว่า capacity ของเราเป็นสิ่งที่สำคัญพอสมควรนะถ้ามันเต็มแล้วก็นั่นแหละมันจะไปลงด่านไปทำอะไรได้ยากนะต้องเคลียร์สินค้าอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็มาเข้าสู่ไกด์กันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับอุปกรณ์ก็จะมีระดับอยู่ 4 ระดับนะครับผมนี่สีทองนะครับดูง่ายๆสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีเทานั่นเองเนาะง่ายไหมง่ายนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแล้วก็มี tier อยู่นะครับผมมี tier อยู่4 tier นะครับผมทุกคนก็อาจจะคิดว่า tier สีเทา tier สีฟ้าไม่ใช่นะครับผมการดู tier เนี่ยเราต้องกดเข้าไปในไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับนี่เห็นไหมกดเข้าไปในไอเทมสีเทาแบบนี้แล้วก็มี tier ขึ้นมาที่1นะครับอันนี้ก็คือว่าอยู่ tier 1นั่นเองนะครับผม ง่ายไหม เนี่ยง่ายนะครับบอก tier หมดเลยนะซึ่งระดับของ tier เนี่ยจะเป็นการตัดสินใจให้เรานะครับว่าเราควรเก็บไอเทมนั้นไว้หรือว่าไม่เก็บนะยังไงนะครับผมเริ่มต้นเลยนะผมจะไล่ระดับ tier ให้นะครับ tier ที่เก่งที่สุดนะครับแล้วก็จะอธิบายแบบว่าเขามีอะไรบ้างเริ่มต้นเลยนะเริ่มต้นนี่เปิดตัวนี้ก่อน on นะครับคือไอเทมในคลังของผมทั้งหมดแล้วก็ไอเทมในคลังที่สวมใส่กับเรือนั้นอยู่นั่นเองก็จะเอามาโชว์นะครับผม tier ก็จะมีอยู่4 tier ครับเพื่อนๆก็คือ tier 0 1 2 3นะครับแล้วก็ระดับที่เก่งที่สุดนั่นก็คือ tier 0นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม tier 0นะครับ tier 0เนี่ยเป็น tier ที่เก่งที่สุดนะครับเป็นกรณีพิเศษเลยนะเพื่อนๆโดยปกติเกมอ่ะมันจะเรียงขึ้นไป 0 1 2 3 ใช่ไหมฮะ3จะต้องเก่งที่สุดใช่ไหมแต่ว่า AzurLane ของเรานี่แปลกหน่อยนะครับผม tier 0จะเป็น tier ที่เก่งที่สุดนะครับและสามารถหาได้จากพวกกิจกรรมนะเพื่อนๆนี่อย่างปืนอันนี้นะปืนใหญ่อันนี้ผมก็ได้จากกิจกรรมมานะครับผมนี่ tier 0นอกจากนี้ก็จะมีใน อุปกรณ์ระดับสีทองด้วยนะครับผมเนี่ยนะพวกสมุดพวกอะไรแปลกๆตานะนี่จะเป็น tier 0เพราะว่าเป็น tier ที่เก่งที่สุดเป็นไอเทมพิเศษนะเพื่อนๆมีความสามารถแตกต่างกันออกไปเนาะจะเป็น tier 0นะครับไอเทมของกิจกรรมนะนี่ event collab ทั้งนั้นเลยนะไอเทมพวกนี้นะเป็น tier 0แล้วก็ในอุปกรณ์สีม่วงก็มีเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นแบบพวกรูปวาดของปลาวาฬอะไรประมาณนั้นนะมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะเปลี่ยน BGM เมื่อสวมใส่อะไรประมาณนั้นเพื่อนๆมีแบบว่าแอบแฝงอยู่ในอุปกรณ์ทุกระดับเลยใช่ไหมฮะ เรียบร้อยนะสำหรับ tier 0นะเก็บไว้นะเพื่อนๆเอาไปทิ้งไม่ได้นะครับเอาไปทิ้งนี่ในความหมายทิ้งของเราก็คือการ disassemble นะครับผมก็คือการย่อยเนาะย่อยได้แผ่นเหล็กมาเพื่อเอาไปตีบวกต่อนั่นเองนะครับผมแหมลืมพูดถึงเรื่องการย่อยเลย <laughs> พูดถึงแต่ทิ้งอย่างเดียวนะครับ OkamiJ tier 0เก่งที่สุดแล้วนะต่อมานะครับลองลงมาจาก tier 0ก็คือ tier 3นะครับเพื่อนๆนะนี่เลยนะครับผม tier 3เห็นไหม tier 3เขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ทั่วไปนะครับที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดแล้วก็สามารถอัปเกรดได้สูงสุดนะเพื่อนๆนะนี่กดดูจะเห็นเลยว่าเป็น tier 3นะครับผมอันนี้ก็เก็บไว้นะครับเพื่อนๆนอกจากนี้นะครับ tier 3เนี่ยก็จะสามารถแบบว่าอัปเกรดเปลี่ยนขั้นได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปให้ดู tier 3ที่เป็นระดับสีแรกๆเลยแล้วกันยกตัวอย่างอย่างปืน 76 mm นี้นะครับเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนขั้นได้นะปืนนี้ก็จะเป็นปืน tier 3แล้วก็ระดับเป็นสีฟ้าเนาะเราสามารถที่จะอัพขั้นได้นะครับผมถ้าอุปกรณ์เป็นระดับสีฟ้าสีม่วงนะครับผมสามารถอัพขั้นได้นี่เราไปดูรายละเอียดการอัพขั้นได้เลยนะครับผมนี่ เห็นไหม มีการอัพขั้นได้ต้องไปทำการวิจัยอุปกรณ์นะครับผมไปดูสีม่วงกันบ้างนี่อันนี้ก็ปืน tier 3นะครับเนี่ยเราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ให้กลายเป็นสีทองได้เพื่อนๆสุดยอดไปเลยใช่ไหม Tier 3ก็ควรเก็บไว้นะตอนนี้ tier 0ก็เป็นอุปกรณ์พิเศษอุปกรณ์สุดเจ๋งนะครับเก็บไว้ tier 3ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทั่วไปที่ดีที่สุดประสิทธิภาพสูงเหมือนกันนะอัปเกรดได้สูงสุดก็เก็บไว้นะครับมาดู tier ต่อไปนะ tier รองลงมาก็คือ tier 2เพื่อนๆ tier 2เสียดายนะครับที่เกมไม่มีการแบบว่าเลือก tier ในนี้ได้เนาะเสียดายมากๆเลยนะครับเราต้องมากดดูเองนะครับเพื่อนๆมาหาดู tier 2กันนี่ยังปืนนี้นะครับเป็นปืน tier 2นะเพื่อนๆก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะสมมติว่าเพื่อนๆมีอะไรที่ดีกว่าก็สามารถทิ้งอุปกรณ์นี้ได้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีก็ใช้อุปกรณ์นี้ไปก่อนนะระดับของสีฟ้ากันบ้างนะครับอันนี้ก็ตอร์ปิโดนะครับผมก็อยู่ใน tier 2ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะแล้วเพื่อนๆมือใหม่หลายคนอาจจะมีคำถามนะว่าเรายังเอาไปตีบวกอะไรได้ไหมนะครับก็ได้อยู่แต่ก็ไม่แนะนำนะครับผมเอาจริงๆนะสีฟ้าไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมถ้าจะตีบวกก็ตีบวกที่มันเป็น tier 3ก็จะดีสักกว่านะครับผมเพื่อนๆเนี่ยอย่างที่เรายกตัวอย่างไปตะกี้แล้วมันสามารถอัปเกรดเปลี่ยนปืนได้ถ้าไม่อัปเกรดก็เอามาตีบวกใช้ไปสักระยะหนึ่งก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ tier 2นะครับถ้า มี tier อื่นที่ใช้แทนแล้วก็ไม่ได้ใช้ tier 2นะก็แนะนำย่อยนะเดี๋ยวเราจะไปย่อยกันนะเพื่อนๆต่อมานะครับ tier สุดท้ายนะครับ tier 1นะครับก็ไม่ต่างจาก tier 2นะเพื่อนๆบอกเลยว่าไม่ต่างกัน แต่ว่าทำไมต้องมี tier ไว้นะครับผมจะไล่ระดับให้ดูนะว่าเป็นยังไงนี่เลยนะครับผมจะยกตัวอย่างตอร์ปิโดให้ดูนะซึ่ง tier นอกจากที่จะบอกว่าเป็นไอเทมพิเศษไอเทมดีที่สุดแล้วนะครับ tier เนี่ยก็บ่งบอกของการเปลี่ยนระดับของไอเทมด้วยเหมือนกันนะครับผมระดับแบบง่ายๆนะตอร์ปิโดนี้เป็น tier 1นะครับอยู่ในระดับสีม่วงเนาะ tier ต่อไปนะครับก็จะเป็น Type 93นี่แหละที่เป็น tier 2แต่อยู่ในระดับสีทองนะไปดูกัน tier มันบ่งบอกแบบนี้ได้ด้วยนี่93นะแต่เป็น tier ที่2แต่ว่าระดับเปลี่ยนเป็นสีทองนะ ถ้า tier 3ให้เดาเลยว่าเป็นสีอะไรนะครับผมก็รุ้งแน่นอนนะครับผมเนี่ย93 สีรุ้งนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะ tier 3เป็นไอเทมที่ประสิทธิภาพสูงนะครับสามารถอัปเกรดสุดได้เลยนะครับอย่างที่ผมใช้อยู่ก็บอก10นะถ้ามีงบเยอะกว่านี้ก็จัดสุดเลยนะครับผมเพื่อนๆเห็นแบบนี้น่าจะรู้ว่าอุปกรณ์ไหนควรเก็บไม่ควรเก็บแล้วนั่นเองนะครับผมเราก็มาจัดการอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้กันเลยนะครับนี่แต่ว่าวิธีนี้ในระบบเกมยังไม่มีกรองแบบละเอียดเนาะเราก็ต้องมาแบบว่าย่อยเองนะครับผมบางอย่างนะโดยส่วนมากแล้วเอาง่ายๆนะครับถ้าเป็นสีขาวอ่ะเราย่อยอัตโนมัติได้เลยนะครับผมนี่เราก็กด disassemble นะครับผมถ้าสมมุติว่ามันเรียงจากไอเทมสีทองนะครับผมมาก่อนเราก็กด descending ได้นะครับผมมันก็จะเรียงสลับกันนะครับเอาไอเทมที่ระดับต่ำมาก่อนเอาไอเทมที่ระดับสูงมาก่อนอะไรประมาณนั้นย่อยได้เลยนะครับไอเทมระดับสีเทานะย่อยได้เลย นี่ย่อยไปนะครับแล้วก็ระดับสีฟ้านี้เราต้องมาเลือกดูนะโดยการกลับออกไปแล้วก็นั่นแหละมาเลือกดูทีละชิ้นนะครับถ้าเป็น tier 1ก็ทำลายนะครับผมทำลายได้เลย อย่างที่เราบอกไปเนาะ ทำลาย tier 2ก็ทำลายนะครับแล้วก็ tier 3เก็บไว้ครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็ tier 1ทำลายง่ายๆเลยนะ tier 3เก็บไว้นะเพราะว่าเขาสามารถอัพขั้นได้ ง่ายไหมง่ายนะครับผมแบบว่าถ้าเพื่อนๆไม่รู้เกี่ยวกับ tier นี้บอกเลยว่าตัดสินใจยากเลยนะครับผมตัดสินใจยากทำลายไม่ถูกเลยนะฮะแค่นี้แหละคลังสินค้าของเรานะบางทีเรากดไปก็จะมีบอกว่าเนี่ยแหละสามารถอัปเกรดเป็นขั้นไหนขั้นไหนได้ คลังของเราจะโล่งขึ้นอีกเยอะครับแล้วก็เสริมให้นะครับเสริมให้ก่อนนะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไล่มาทำลายไอเทมทิ้งหมดเลยนะอันที่มันเป็น tier 1 tier 2นะครับผมสมมติว่าเราแบบว่ายังไม่มีไอเทมเก่งกว่าชิ้นที่เราจะทำลายนะเราต้องใส่ก่อนนะเพื่อนๆเราต้องใส่ใช้มันก่อนเนาะอย่างสมมุติว่าทีมผมเนี่ยมีไอเทมอยู่ที่ระดับสีทองแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เก็บสีม่วงแล้วไม่ได้ใช้สีม่วงแล้วนั่นเองนะก็เลยทำลายได้นะถ้าเพื่อนๆยังไม่มีสีทองเลยก็นั่นแหละเก็บไว้ใช้ก่อนนะครับ ระดับที่ต่ำลงมาเก็บไว้ใช้ก่อนถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาย่อยนั่นเองนะ ไม่ใช่ว่า OkamiJ บอกให้ย่อยได้เรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์ใช้ เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะโอ้หลังจากที่ capacity ของเราจะเต็มจะล้นแล้วนะครับผมก็นี่เลยทำการย่อยที่เราไม่ได้ใช้นะว่างขึ้นอีกเยอะนะครับผมก็มีเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับไอเทมที่เป็นสีม่วงแล้วก็ tier 3ที่ผมบอกว่าเราสามารถอัพขั้นได้นะ แล้วเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้หรอกนะครับไอเทมอัพขั้นน่ะไม่ได้ใช้หรอกเพื่อนๆสามารถเอาไปย่อยได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นผมแนะนำนะผมว่าก็เก็บไว้ก่อนก็ดีนะฮะเพราะว่าบางอุปกรณ์เนี่ย น้องเรือบางลำนะครับเขาจะใส่อุปกรณ์แบบจำเพาะเจาะจงนะเราก็จะมีอุปกรณ์นั้นๆแล้วแบบอัปเกรดให้น้องใส่ได้นั่นเองนะอันนี้กรณีเผื่อไว้นะครับผมถ้าอย่างนั้นแล้วอุปกรณ์ที่ผมแนะนำให้ย่อยไปอย่างที่บอกไปนะมันมี tier ของมันนะครับก็ tier สุดอย่างเช่นอันนี้ tier 3เนาะมันก็สุดอยู่แค่นี้นะเราก็เอาอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปใส่ให้เรือที่ต้องการอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้นั่นเองประมาณนั้นนะครับน่าจะไม่งงนะก่อนถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับน้องเรือแบบว่าใส่ปืนนี้แล้วเก่งนะเพื่อนๆแล้วก็ผมก็แนะนำใช่ไหมว่าเป็น tier 2อ่ะย่อยได้นะครับทำลายได้ถ้าเราไม่ได้ใช้นะ tier 3ของปืนนี้ก็จะเป็นระดับนี่ไงสีทองนะครับแล้วก็เอาปืนระดับ tier 3ไปให้น้องใส่นะน้องเรือแบบไม่ใส่ปืนอื่นเลยน้องเรือจะต้องใส่ปืนนั้นเท่านั้นถึงจะเก่งแล้วก็ใส่ tier สุดไปนะครับอุปกรณ์สีม่วงอันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่เราเก็บไว้มันเป็น tier สุดแล้วนั่นเองเนาะแต่ถ้าไม่ได้ใช้จริงๆก็ ไม่ว่ากันนะครับทำลายทิ้งก็ได้นั่นเองเอาไปย่อยแลกเพลทมาก็ได้นั่นเองนะครับผมก็ไกด์นี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะง่ายไหมผมว่า ง่ายอยู่นะ ก็ก่อนปิดคลิปนะก็ขายของก่อนละกันนะผมก็ได้มีการทำบล็อกรีวิวสินค้าใช้เองดีแล้วบอกต่อนะครับถ้าเพื่อนๆที่กำลังมองหาสินค้าตัวไหนที่อยากได้แล้วตรงที่ผมทำรีวิวไว้โดนใจพอดีก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะของก็ดีมีคุณภาพนะบอกเลยแล้วก็ราคาประหยัดมากนะครับผมลองไปสั่งซื้อกันดูได้นะครับ Lazada Shopee นะทุกการสั่งซื้อก็จะได้คอมมิชชั่นให้กับ OkamiJ นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าหาแต่ของดีๆใช้เองดีมาบอกต่อนะครับผมเอาละไกด์นี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยละกันแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะเราก็ยังจะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะแบบเสียงแบบว่ามีความลับมากนะฮะมีไกด์เยอะนะบอกเลยมีไกด์เยอะมากโอเคไปก่อนแล้วกัน bye bye ครับผม